ราชสีมาจะให้สัญญาณปล่อยขบวน
ดูขบวน สองสามสาม นะครับ ออกจากสถานีนครราชสีมา รถจาก จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสามศูนย์ นะครับ เป็นหัวรถจักรนำขบวนนะครับ ออกจากสถานีนครราชสีมาก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางถนนจิระนะฮะ แล้วก็ตลอดปลายทางสถานีสุรินทร์นะฮะ ขบวน สองสามสาม ขบวนนี้เป็นรถ ถือว่าเป็นรถธรรมดานะฮะ ไม่ใช่รถชานเมืองนะครับ เป็นรถธรรมดานะครับ ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ สถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งขบวน สองสามสาม เนี่ยนะฮะ แต่ก่อนเป็นรถดีเซลรางนะ สมัยอดีตเป็นรถดีเซลราง แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นรถจักร นี่นะโอ้ เสียงหวีดของรถจักรฮิตาชิคันนี้รู้สึก ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย <laughs> อ่า มาดูนะฮะ ขบวน สองสามสาม เคลื่อนออกแล้วนะครับ เสียงรอบจะแกว่งๆนิดนึงนะฮะ ไปแล้วนะครับ ขบวน สองสามสาม นะครับ ริ้วขบวน หก คันนะฮะ บชส.